เฮ้ย เฮ้ยหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย เฮ้ยมาหมดอะไรตอนต้นคลิปเนี่ย คืออยากจะบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะมาอวดอาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Gmaze นั่นเอง คืออยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยพลอยรักมากหลงมากนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ทานมาเป็นกล่องที่สองแล้วนะคะ และดูกล่องที่สองของพลอยหมดแล้วเหลือซองเดียว เดี๋ยวเก็บไว้ทานพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวสั่งใหม่ คืออยากจะบอกว่า Gmaze เนี่ยดีมากๆเลยนะ ดียังไง ดีตรงที่ก่อนหน้านี้พลอยเนี่ยเป็นคนที่มีผิวขาวจริงนะคะ แต่ผิวไม่ใส พลอยเป็นคนที่มีผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดเลย คือเรียกง่ายๆว่าเวลาจับแล้วมันไม่ลื่น คือมันเป็นผิวแบบหยาบๆอ่ะ เออ คือแบบไม่อยากให้ใครโดนตัวเลยนะ ไม่อยากให้ผู้ชายมาจับเลยจริงๆตอนแรกอ่ะ แล้วพยายามหาอาหารเสริมที่แบบอยากทานแล้วคือมีผิวเนียน เพราะว่าเรามีผิวขาวอยู่แล้วเนาะ เราก็อยากได้ผิวเนียน ผิวลื่นอะไรอย่างนี้ ก็หานู่นหานี่คือไม่เจอสักที แต่ต้องมายอมแพ้กับเจ้านี่ค่ะ Gmaze คือทาแล้วผิวขาวจริง ผิวใสจริง ผิวเนียนจริง คืออยากจะบอกว่ามันดีมากๆ และที่สำคัญคือรสชาติเขาอร่อยจริงๆ สำหรับใครนะที่เบื่อกับการทานกลูต้าเป็นเม็ด เกี่ยวกับการชงคอลลาเจนใส่น้ำพลอยแนะนำตัวนี้ Gmaze คือฉีกอมฟิน และเพื่อนๆจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสแล้วก็เนียนขึ้น คือเฮ้ยไม่ได้อวยจนโอเวอร์นะ แต่คือของเขาดีจริงๆ ถ้าใครอยากมีผิวขาวใสไม่ต้องอิจฉานะคะ อ่ะดูใสจริงหรือเปล่า ขาวจริงหรือเปล่า แล้วคืออยากจะให้มาจับมาก ถ้าใครล้วงมือมาได้คือล้วงมาเลย คือมันเนียนขึ้นมากจริงๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฝากไว้ด้วยนะคะกับ Gmaze เดี๋ยวพลอยต้องไปสั่งเหมือนกัน เพราะมันหมดแล้วขาดไม่ได้ อร่อยจริงๆ ทานวันละหนึ่งซอง แต่ถ้าใครติดใจจะทานวันละสองสามซองแบบพลอย พลอยทานบ่อยมากๆ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Gmaze ตัวนี้คือของเขาดีจริงๆนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ